รู้ไหมครับว่าบริษัทน้ำผลไม้เจ้าใหญ่เกือบจะทำลาย SME เจ้าเล็ก แต่โซเชียลช่วยชีวิตไว้ เรื่องราวเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นในปี 2005 ครับที่เมืองคิวเบกเมื่อแบรนด์เจ้าดังครับชื่อว่า La Sonde นะครับ La Sonde เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำน้ำผลไม้นะครับเช่นน้ำส้มน้ำผลไม้แบรนด์เนี่ยชื่อว่า Oasis เขาตัดสินใจยื่นฟ้องแบรนด์สบู่ชื่อว่า Olivia Oasis เดี๋ยวนะน้ำผลไม้แบรนด์ Oasis สบู่ชื่อ Olivia Oasis ฟ้องเรื่องอะไรล่ะครับ เพราะว่าแบรนด์สบู่นี้มีคำว่า Oasis ก็เลยฟ้องว่าห้ามแบรนด์นี้ใช้คำว่า Oasis ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ Olivia Oasis คุณจะทำอย่างไรครับ แบรนด์ที่คุณตั้งขึ้นมาเนี่ย Olivia คือชื่อลูกสาว Oasis คือต้องการจะบอกว่าเข้าไปในห้องน้ำแล้วมันจะเป็นแบบแหล่งความสุขที่มีสบู่ของเขาส่งกลิ่นหอมๆเขาตั้งแบรนด์เล็กๆนะครับด้วยความตั้งใจ ตั้งมาได้แค่ปีเดียวก็ได้รับจดหมายยื่นมาฟ้องว่าให้เลิกใช้แบรนด์ Oasis ในชื่อสินค้า พร้อมกับจ่ายค่าเสียหายประมาณ 100,000 เหรียญและจ่ายกำไรที่เกิดขึ้นจากการขายสินค้า แบ่งกลับไปให้เจ้าของบริษัท La Sonde หรือว่าเจ้าของแบรนด์ Oasis ถ้าเป็นคุณคุณจะทำอย่างไรครับ 100,000 เหรียญคือ 3 ล้านบาทนะครับเราเพิ่งตั้งบริษัทขายสบู่ก็แก๊กแก๊กโดนเหตุการณ์นี้ คุณเดโบราคัสแมนเจ้าของเนี่ยนะครับเป็นผู้หญิง entrepreneur สู้ชีวิตครับเขาต่อสู้กับคดีนี้ถึง 7 ปีด้วยกัน ซึ่ง 7 ปีผ่านปุ๊บเนี่ยเขาชนะคดีครับแต่แบรนด์ใหญ่ยอมไหมฮะแบรนด์ใหญ่ไม่ยอม ยื่นอุทธรณ์ต่อครับปรากฏว่าศาลอุทธรณ์ด้านตัดสินว่าเขาแพ้คดี เขาจะต้องจ่ายเงินกลับไปที่ 100,000 เหรียญแล้วก็จ่ายเพิ่มอีกประมาณ 25,000 เหรียญหรือค่าเสียเวลาต่างๆ แล้วคดีนี้ก็มีการเผยแพร่ลงไปในสื่อสิ่งพิมพ์ของเมืองคิวเบกครับเหตุการณ์ 7 ปีที่คุณเดโบราแคสแมนนึกไม่ออกว่าจะแก้อย่างไร ทันทีที่เรื่องนี้นะครับตีพิมพ์ลงไปในสื่อของคิวเบกก็มีพิธีกรทีวีชื่อดังครับไม่พอใจเลยทวีตลงไปว่าเขาจะเลิกดื่มสินค้าที่มีแบรนด์ Oasis ทั้งหมด แล้วเหตุการณ์ก็พลิกครับคนในโลกโซเชียลที่ติดตาม Twitter พอทราบข่าวก็รุมกันเข้าไปว่า Facebook Page Oasis เราจะเลิกใช้สินค้าคุณ คุณใจร้าย คุณรังแกคนตัวเล็ก คุณเป็นเจ้าของนายทุนทำไมคุณทำแบบนี้ คือแบรนด์ใหญ่มากๆเลยครับ แล้วก็นี้ SME จิ๋วมากๆทำไมคุณไม่เห็นใจคนตัวเล็ก สบู่กับน้ำผลไม้มันใกล้เคียงกันตรงไหน โอ้โห เรียกว่าถล่มทลายครับ มากกว่า 900 คอมเมนต์ เกิดกระแสบน Twitter ไม่กี่วันหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ แบรนด์ Oasis ครับก็ออกมาแถลงออก statement โพสต์ Facebook ว่าเรายินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหายที่คุณเดโบรา เสียหายทั้งหมดในช่วง 7 ปี เกี่ยวกับการฟ้องร้องเนี่ยมากกว่า 100,000 เหรียญ ซึ่งความตั้งใจจริงของเรานั้นน่ะเราเพียงต้องการจะปกป้องเครื่องหมายทางการค้าของเรา ไม่ให้มีผู้คนละเมิดเท่านั้น เราไม่เคยมีความตั้งใจใด ๆ ที่จะไปรังแกธุรกิจในเมืองคิวเบกด้วยกันเลยนะ แล้วคุณเดโบราครับเจ้าของแบรนด์สบู่ Olivia's Oasis ก็ออกมาโพสต์ขอบคุณชาวโซเชียลครับเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อนะครับว่า 7 ปีเนี่ยที่เขาทนทุกข์ทรมาน คือกลางคืนก็ต้องเตรียมทำธุรกิจขายของกลางวันก็ต้องไปศาลครับ เหตุการณ์ทั้งหมดนั้นจบลงไม่ถึง 7 วันนี่แหละครับ คือพลังของโลกโซเชียลที่โซเชียลสามารถสร้างหรือทำลายล้างแบรนด์อะไรก็ได้ เราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ครับ และถ้าเป็นคุณ คุณจะยกโทษให้กับแบรนด์ยักษ์ลาซอนเด้ไหมครับ เหตุการณ์นี้มีความคล้ายคลึงกันกับเหตุการณ์ไหนในประเทศไทยไหมครับ ที่เจ้าของแบรนด์ใหญ่ทำการฟ้องร้องมีคนละเมิดโลโก้แบรนด์เล็ก ๆ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์นี้ในประเทศไทย ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ